วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ปูนปูน กลับมาทางนี้นะครับ มาดูเกี่ยวกับเรื่องราวที่เข้าใกล้ตัวกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดคือคือเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจโลกซะด้วยที่ผลกระทบกับ เราเพื่อนบ้าน แล้วก็ต่อไปก็จะถึงในห้องครัวเรานั่นแหละครับ คุณพิชัยว่ายังไง คุณพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง บอกว่านะสิ่งที่เรานำเสนอคือข้อเสนอที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ สหรัฐได้ค้าขายเพิ่มส่วนไทยก็ได้โอกาสในการปรับระบบ ลดขั้นตอนราชการคุณพิชัยบอกว่า ไม่ให้สัมภาษณ์เรานะ ไปให้สัมภาษณ์ข่าวบูมเบิร์กนะประเทศไทยเขาไม่ให้สัมภาษณ์นะก็ต้องโกอินเตอร์บอกว่าประเทศไทยตั้งเป้าจะลดดุลการค้ากับสหรัฐลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า ปีจากตัวเลขเกินดุล สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันนะเห็นไหมลดลดจะลดภายใน ห้า ปีเขาจะเอาปีนี้คุณวิชัยอืมอ้าว นอกจากนี้ครับไทยพยายามเสนอในการเปิดตลาดให้กับสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมของสหรัฐให้มากขึ้นนะและจะค่อยผ่อนคลายข้อจำกัดในสินค้าบางประเภทที่อ่อนไหวที่ และจะเพิ่มยอดการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐที่ยังขาดแคลนในไทยสินค้าเกษตรอย่างเช่นข้าวโพดหรือถั่วเหลืองซึ่งในช่วงเดือนเมษายนนั้นฝั่งไทยพยายามชูมาเป็นกลเม็ดที่จะวินวินอยู่ตลอดนะคุณ พิชัยว่าอย่างนั้นนะ อ่าส่วนปตท.นะครับก็จะให้มีการซื้อก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี และอีเทนมากถึง สอง ล้านตันต่อปีจากโครงการแก๊ส阿拉斯ก้าเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี และวางแผนซื้อเครื่องบินโบอิ้งเพิ่มอีก แปดสิบ ลำโอ้โห ฟัง ฟังดีลของไทยเป็นไงอ่ะอเมริกาสนใจไหม ซื้อโบอิ้งแปดสิบ ลำการบินไทยเราเพิ่งปลดมาโยกๆนะ เพิ่งเพิ่งเพิ่งหายจากอาการซื้อเครื่องบินมาทิ้งเปล่าแล้วจะซื้ออีกแปดสิบลำท่านคิดดีๆนะครับ ส่วน การนำเข้าใช่ไหมสินค้าเกษตรจะมีผลกระทบยังไงเฉพาะข้าวโพด ฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับฟังทางนี้นะครับ พื้นพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่แล้วอยู่ทางไหนอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีนครราชสีมาชัยภูมิอุบลราชธานีศรีสะเกษปลูกมากถึง หก สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดในภาคอีสาน พื้นที่รวมทั้งหมดทั้งประเทศเท่าไหร่ หนึ่งจุดหกหก ล้านไร่ ภาคกลางปลูก ศูนย์จุดแปดหก ล้านไร่ จังหวัดที่ปลูกมากที่สุดก็คือเพชรบูรณ์ นครราชสีมา ชัยภูมิ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ส่วนภาคเหนือ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สามจุดศูนย์สาม ล้านไร่ ที่น่าน เชียงใหม่ ตาก อ่า อ่า ความต้องการของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นยังไง โอ้โห พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ฟังไว้นะครับ ถ้าเขาเอาเม็ดข้าวเข้ามาจะเกิดผลดีกับท่านยังไง ตามมา ต้องการให้ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ในที่ใช้จ่ายในประเทศเพื่อทำเป็นอาหารสัตว์ ต้องการมีความต้องการ แปดจุดสี่ ล้านตัน แต่ผลผลิตในภายในประเทศมีเพียง สี่จุด แปดเก้า ล้านตัน เรียกว่าขาดอีกครึ่งหนึ่ง การนำเข้าข้าวโพดจะเห็นว่า นำเข้านำเข้าข้าวโพดมาทำอาหารสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้านก็มีมาจากทางเมียนมาก็มีนะครับ มาจากทางเหนือของเมียนมาก็มีนะครับ มาจากทางสปปลาวก็มีนะครับ ขนส่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากกัมพูชาก็มานะครับ ก็มานะครับ อาจจะมีมันสำปะหลังแถมมาด้วยก็ก็มีนะครับ คือ การเลี้ยงสัตว์ของเรานี่เจริญเติบโตมากพูดง่ายๆนะครับ แต่ข้าวโพดไม่พอนะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะถูกใช้ในภายในประเทศทั้งหมด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมแสดงว่าทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะไม่พอนะจะไม่พอ นะนะอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ก็น่าจะรับผลประโยชน์จากตรงนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อว่าได้รับผลประโยชน์อย่างไรนะ ส่วนสินค้าห้าอันดับที่ไทยส่งออกไปสหรัฐมากที่สุดที่จะรับผลกระทบต่อไปนี้เพราะว่าขึ้นภาษีตั้ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบเครื่องโทรสารโทรศัพท์อุปกรณ์และส่วนประกอบผลิตภัณฑ์ยางหม้อแปลงไฟฟ้าและส่วนประกอบอาวุธกระสุนรวมทั้งส่วนประกอบซึ่ง บอกว่ายังไงสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรไทยยังส่งไปสหรัฐมากที่สุดก็คือไขมันและน้ำมันพืชจาก น้ำมันจากพืชและสัตว์อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปอาหารสัตว์น้ำตาลทรายและผลไม้กระป๋องแปรรูปผลไม้กระป๋องแปรรูปก็เช่นสับปะรดกระป๋องที่ปลูกกันเยอะแยะเรานะ ผลกระทบยังไงต่อมาดรนพพงษ์ ธีระวรประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยบอกว่าไง เอส เอ็ม อี รายย่อยต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นทันทีเป็นสัญญาณก็คือยังไงสัญญาณว่าจะมีการชะลอคำสั่งซื้อจากนู่นจาก สหรัฐอเมริการวมทั้งตอนนี้ เริ่มมีการต่อรองราคาหรือส่วนลดมากขึ้นเพื่อชดเชยต้นทุนภาษีที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้อะไรเพื่อนๆที่อยู่ในระบบของ เอส เอ็ม อี รายย่อยก็จะ ได้รับผลกระทบนะกำไรก็จะหดตัวลงนะ เอส เอ็ม อี พึ่งพาสหรัฐอเมริกาเป็นหลักท่านนายก เอส เอ็ม อี บอกว่าอย่างนั้น อาจต้องเสี่ยงในการสูญเสียตลาดหลักทันทีหลังจากถูกยกเลิกออเดอร์หรือถูกลดปริมาณการสั่งซื้อ รวมไปถึงกระทบกับแรงงานในภาค เอส เอ็ม อี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วเพื่อนที่อยู่ในวงการ เอส เอ็ม อี ก็โทรมาคุยกับผมอยู่เหมือนกันป๋าแหง็มจะทำไงเนี่ยเออจะทำไงเนี่ย เอส เอ็ม อี รัฐบาลจะมีแนวทางช่วยยังไงเนี่ยเห็นไหมแรงงานในในใน เอส เอ็ม อี มีสูงถึงสามล้านเจ็ดแสนคน มี เอส เอ็ม อี ถึง ห้าพัน รายอ่าก็จะได้รับผลกระทบจากการปรับตัวภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้นะแล้วก็คาดว่าครึ่งปีหลัง จี ดี พี ของเราอาจติดลบเท่าไหร่ สี่ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เราติดลบเลยแย่นะไม่มีเงินลงทุนเลยเนี่ยนะเพราะว่าเงินทุนลงลงทุนสหรัฐจีนอาจจะย้ายฐานการผลิตไป ไปเวียดนามนะไปเวียดนาม ฉะนั้นสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยก็เรียกร้องให้มีการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนนะการหาตลาดใหม่ในภูมิภาคนะการเพิ่มขีดสามารถในการแข่งขันของ เอส เอ็ม อี รายย่อยโอ้การหาตลาดใหม่นี่ก็เหนื่อยที่เราส่งไปเนี่ยไปของอเมริกาเพื่อก็ก็ใหม่ล่าสุดแล้วไปเอาเงินดอลมาแล้ว เพราะอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับภูมิภาคนี้ก็สินค้า ค่อนข้างจะเป็นสินค้าการเกษตรคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันเห็นท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์คนใหม่เห็นไหมบอกว่าต้องเพิ่มสินค้านี่ต้องไปตลาดใหม่ในภูมิภาคใหม่ โอ้ยเขาก็มาใหม่เหมือนกันเราก็มาใหม่เหมือนกันอ้าว สินค้าดังกล่าวเป็นไงบ้างอ่า สินค้า ในภาคเกษตรอาจไม่ต้องอ่านแล้วท่านพิชัยอ่าท่านพิชัยรัฐมนตรีคลังก็บอกแล้วจะลด ลดถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาสินค้าเขาเข้าต่อรองเขาดีหรือของเราเป็นอย่างเงี้ยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะการเกษตรก็จะราคาถูกก็จะผลิตได้มากขึ้นจะมีผลกระทบอย่างไงโดยเฉพาะในภาคของปศุสัตว์มั่ง พวกเลี้ยงหมูเลี้ยง อ่าพวกเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวผู้อยู่ในอุตสาหกรรมประมาณอุตสาหกรรมปศุสัตว์ประมาณยี่สิบล้านรายทั้งหมดนะนี้หากว่าสินค้าของสหรัฐเข้ามาก็ ก็จะพอรับมือ เรียกว่า พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเรื่องของอาหารสัตว์ใช่ไหม ถ้าเอาเม็ดข้าวโพดนะอาจจะเกิดผลดีนะจะเกิดผลดีโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปอ่าอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปเขาไม่ซื้อเราเลยนะเกิดสั่งมาหมดแล้วยุ่งเลยเนี่ย คนคนที่ผมอ่าน ตอนต้นๆนะ จังหวัดแต่ละต้นต้นน่ะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ได้รับผลกระทบเกิดซื้อมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปลูกข้าวโพดอาหารเลี้ยงสัตว์เราทำไงอ่ะ อ้าวเป็นยังไงอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปอาจจะได้ต้นทุนที่ดีขึ้นกำไรมากขึ้นส่งออกได้มากขึ้นคือกลุ่มทำอาหารสัตว์ก็จะส่งออกไปได้มากขึ้น เครื่องในหมูเครื่องในวัวเครื่องอะไรพวกเนี้ยอาจจะเอามาทำเป็นอาหารสุนัขอาหารแมวได้อุตสาหกรรมเลี้ยงสัตว์ก็จะดีขึ้น เสียงดีขึ้น ต้องควบคุมให้ได้นะครับเจ้านายครึ่งหนึ่งเราผลิตได้อีกครึ่งหนึ่ง นำเข้าใช่ไหมข้าวโพดอาหารสัตว์แต่ถ้าเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ มันถูกมากจนเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะก็ประเทศไทยก็ เจ๊งนี่ครับ เจ๊งนี่ครับเจ๊งนี่ครับเกษตรกรก็เตรียมตัวไว้นะครับที่ผมพูดมาอย่างนี้นะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แถวไหนอ่ะ จะโพดปลูกข้าวโพดหวานอย่างเดียวได้ไหมเพื่อนผมอยู่แถวปากช่องเยอะนะครับผ่านปากช่องไร่สุวรรณใช่ไหมอยู่ทางขวามือแล้วขึ้นไปจากกรุงเทพอ่ะใช่ไหมอยู่อยู่ขวามือเนี่ยแม่จะเศร้าหรือเปล่าเนี่ยหรือไปตา อะไรตาเหลือๆอะไรฮะตาเหลือๆแถวนั้นน่ะปลูกข้าวโพดหมดเลยนะครับ เลยไปขึ้นไปถึงเพชรบูรณ์เนี่ยเข้าไปถ้าเพื่อนลองเข้าไป ปากช่องแล้วเนี่ยอย่าผ่านแค่ปากช่องนะครับอย่าผ่านแค่สุวรรณนะครับลองขับรถจากจากตัวเมืองปากช่องนะครับลัดไปทางลพบุรีบ้างจะเห็นว่าทุ่งข้าวโพดทั้งนั้นเลยนะครับอ่าทำไมต้องบอกเป็นทุ่งข้าวโพดก็จะบอกเพื่อนอย่างนี้นะครับวิธีการสังเกตว่าเกษตรกรจะปลูกอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นปลูกข้าวโพดก็ให้รู้เลยว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ดอน อ้อยดอนแต่ถ้าเป็นพื้นที่ราบนะครับเกษตรกรมักจะปลูกข้าวครับอย่างเช่นทุ่งบางปะอินอย่างเงี้ยนาจะอยู่ในพื้นพื้นที่ราบส่วนพืชไร่นะครับจะอยู่ในพื้นที่ดอนไม่ว่าจะเป็นอ้อย มันสำปะหลังใช่ไหมข้าวโพดนะพื้นที่ไม่ต้องใช้น้ำมากแต่พื้นที่ที่ราบก็ปลูกข้าวอ่าเห็นไหมนี่คือบรรยากาศที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเตรียมใจไว้วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นี่อีกกี่วันเนี่ยอีกกี่วันเนี่ยวันนี้วันที่อ่าสิบสามใช่ไหมสิบสามโอ้โห ไม่อยากนับเลยเนี่ยอีกอีกอีกสิบห้าวันเนี่ยคิดทันไหมเนี่ยพรุ่งนี้วันที่สิบสี่นะท่านอ่าอย่ามาพูดคุยเรื่องแล้วก็รีบทำนะครับเจ้านายอืมอย่าชักช้าอืมชักช้าชักช้ามีความหมายหลายอย่างนะครับ ก็คือทำให้ไม่ประสบสำเร็จไม่ทันคนอื่นเขาอะ เอ้า มาดูเวียดนามบทความดีๆจากเวียดนามชอบมาก ชอบมากเลยจะเอามาเล่าให้ฟังชอบที่เขาเขียนแล้วได้ดีเขาบอกว่าไงเวียดนามมองข้ามไทยไปแล้วโดยมองว่าจะไปพยายามแข่งกับสิงคโปร์เพราะเวียดนามรู้ว่าสิงคโปร์ร่ำรวยได้ก็เพราะไม่มีการทุจริตในระบบราชการโอ้โห ประเทศไทยก็รู้มีปอเยอะปปงปปชใช่ไหม ตรวจเงินแผ่นดินใช่ไหมงอเยอะ เยอะเยอะแยะแต่ก็ยังรอดไปได้อืมอ่ะเวียดนามจึงมีการปราบปรามทุจริตอย่างจริงจังเดี๋ยวจะรู้ว่าปราบจริงจังยังไงอ่าและจะไล่สิงคโปร์ และจะแซงหน้าไทยไปเลยโดยออกกฎระเบียบสี่ข้อใครกล้าทำไหมล่ะอืม หนึ่ง ถ้ามีการคอร์รัปชันถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะติดคุก ถ้าคอร์รัปชันเกิน หกหมื่น บาทจะถูกประหารชีวิต โอ้โห แค่ หกหมื่น บาท ตายได้ สอง ข้าราชการต้องรายงานทรัพย์สินของตัวเองทั้งลูกเมียพ่อแม่ด้วย หากไม่ถูก หากไม่ถูกต้องหรือไม่ได้รายงานจะถูกริบ ทรัพย์สิน กล้าไหมล่ะ สาม หากมีการคอร์รัปชันเมื่อใดจนถึงเกษียณก็สามารถติดตามได้จนตลอดชีวิต คือไม่มีอายุความ โอ้โห คอร์รัปชันนี่ยาวเลยนะครับ จนกระทั่ง ตายก็ขุดผีมา มา มา ไม่ ไม่ได้เผากันละ ไม่มีความสุขกันละ สี่ ถ้าใครสามารถ ชี้ช่องคอร์รัปชันได้ นำจับได้ จะมีรางวัลถึง หน่วยสิบร้อยพัน สามพันเท่าของเงินเดือนของคนนั้น โอ้โห สามพันเท่า เอาศูนย์เติมไปเยอะเลย นั่นเห็นไหม เขา เขามีระบบ กฎหมายเขาอย่างนี้ ของเรานะครับ คอร์รัปชัน ที่บอกว่า ต้องรายงานทรัพย์สินของตัวเองหรือลูกเมียข้าราชการเนี่ย ของเราอ่อนดอยครับ ผมไปดูแล้วเพื่อนๆที่ บางกระทรวงบอกว่าที่ประกาศราชกิจฎีกามา ที่บอกว่าข้าราชการผอ.ระดับผอ.ยังมีบางผอ.บางตำแหน่งที่ไม่ขึ้น ไม่ต้องบัญชีแจงบัญชีทรัพย์สินทั้งที่ สี่ เท่ากัน โดยเฉพาะอยู่ที่กระทรวงแรงงาน เข้าใจไหม เดี๋ยววันหลังจะมาขยายให้ฟังว่ามันเป็นยังไง อืม ถึงไม่ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ คนอื่นเขาแจงหมด อืม ส่วนผอ.แรงงาน ต่างด้าวไม่มีในนี้ แรงงานไปต่างประเทศมี แต่แรงงานต่าง อ่ะ ไปดูใหม่นะ ประกาศใหม่ก็ได้นะ เห็นไหม ต่างด้าวเห็นไหม มีปัญหาเรื่อง เงินทอง แรงงาน เขามีเนี่ยเขาไม่ได้จะรายงานนะ คนนี้ เขาเป็นผอ.คนนี้ไม่ต้องรายงานนะ อืม ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อืม อ้าว อ้าว ส่วน ส่วนนักธุรกิจไทยว่ายังไง พูดถึง พูดถึงเวียดนามว่ายังไง นายนำพลมลิชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บจม เอส ซี จี เดคอร์ อายุ ห้าสิบห้า ปี บอกว่ายังไง คนนี้คนเก่งครับ คนเก่งของประเทศไทยครับ จริงๆก็ มาปูนซีเมนต์ไทยเราเลยแหละ บอกว่ายังไง บอกว่า บอกว่า เรามองเห็นศักยภาพการเติบโตและความสามารถการแข่งขันในระยะยาวของเวียดนาม เห็นไหม เขาจะอวยเวียดนามเลย ด้วยเศรษฐกิจเวียดนามที่เติบโตต่อเนื่อง โครงสร้างประชากรในวัยทำงานที่เอื้อต่อการจ้างงาน และต้นทุนการผลิตที่สามารถแข่งขันได้ในระดับโลก และยังเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ภาษีทรัมป์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะและบริษัท เอส เอ็ม อี ได้คอเนี่ยไปไง ไปร่วมฐานการผลิตที่เวียดนามในเครือของ พรายกรุ๊ป พรายกรุ๊ปเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการก่อสร้างของ อุปกรณ์ก่อสร้างของของเวียดนามนะครับนะโดยเฉพาะกระเบื้อง กระเบื้องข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 องปูนซีเมนต์ไทยเรานี่แหละ เป็นที่ฮิตฮอตของที่นู่นมียอดแบ่งการตลาดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออ ยี่สิบ สิบใช่ไหมโดยเฉพาะกระเบื้องเบื้องเคลือบใสนะขณะที่ของไทยเนี่ยขายขายไม่ดีแต่ที่ที่เวียดนามขายดีเห็นไหมเคลือบเคลือบขายขายดีเห็นไหมนี่คือเอ่อข้อดีของเวียดนามอีกหนึ่งข้อและยังไม่พอนะเวียดนามว่ายังไงเวียดนามธนาคารกลางเวียดนามเขามีนโยบาย มีนโยบายอัดฉีดสู้เศรษฐกิจโลกเพื่อดัน จี ดี พี เขาให้ขึ้นไปอีกโดยนโยบายผลักดันการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศบรรลุเป้าหมายอย่างน้อย แปดเปอร์เซ็นต์ นะท่ามกลางการผันผวนของเศรษฐกิจนี่แหละอ้าวเห็นไหมมีเพราะว่าเขารู้ว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเอ่ยอัตราดอกเบี้ยเอ่ยความพยายามการนโยบายการเงินการทองกีดกันนี่แหละอ่ะของเนี่ยเขาก็เลยต้องช่วยของเรายังไม่ออกมาเลยเด้อ เอส เอ็ม อี ขออยู่เด้อนะแล้วบอกว่าจะทำให้อ่า จี ดี พี พุ่งถึง เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ใน quarter ที่สองนะนะในไตรมาสที่สองนี้และการส่งออกของเวียดนามในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโตถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าเกินดุลการค้าสหรัฐถึง สี่จุดหกเจ็ด พันล้านบาทโอ้เห็นไหมเยอะไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมว่าเวียดนามไปขนาดนู้นแล้วประเทศไทยโดยเฉพาะ จี ดี พี นะ จี ดี พี เจ็ดจุด เก้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะแปดเลยก็แปดไม่ได้ของเรามีแต่คำว่าติดลบติดลบก็คืออะไรเคยเล่าให้ฟังแล้วก็เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนเราได้ จี ดี พี เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะของเวียดนาม แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีเงินเหลือที่จะซื้อไงของเราเงินเงินเหลือบาทหนึ่งแล้วนักลงทุนอยากจะลงมาลงทุนไหมล่ะลงทุนแล้วก็ ก็ไม่มีคนซื้อของไงเห็นไหมเหมือนเงินฝืดทุกวันนี้เงินไม่ไม่มีเงินเนี่ยก็ จี ดี พี อธิบายได้ได้ง่ายๆอย่างนี้ก็มีเงินเหลือที่จะไปซื้อของมันไม่มีเงินมันเหลือไปซื้อของจะทำยังไงล่ะตอนนี้เออทำไงก็ติดลบไงติดลบติดลบทั้งประเทศเลยเนี่ยติดลบทั้งประเทศก็เอาไม่มีเงิน ติดลบทั้งประเทศเนี่ยผลพวงว่ายังไงรู้ไหมครับ ไม่มีเงินไปจ่ายอีกนะไม่มีเงินไปจ่ายคือว่า ชาวบ้านก็ตกงานใช่ไหม สามจุดเจ็ด ล้านคนใช่ไหมไม่มีเงินไม่มีเงินก็ไม่มีเงินจ่ายค่าภาษีไม่มีเงินจ่ายค่าภาษีรัฐบาลก็ไปจะไปทำประชานิยมไม่ได้ไงสมัยหน้านี่ประชานิยมแทบจะน้อยแล้วนะเพราะภาษีทำเอาไปรับประทานหมดแล้วเมื่อหมดแล้วก็ทำให้เคลื่อนไหวตรงนี้ ไม่ได้ ว่ากันไปตรงๆนี้แหละนะ ฉะนั้น อีกสิบห้าวันนี้อีกสิบห้าวันนี้พรุ่งนี้สิบสี่นะ นับเสาร์ที่ด้วยว่าสิบห้าวันนี้ก่อนจะวันถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม เคยบอกแต่เมื่อวานแล้วบอกว่า รัฐมนตรีไทยอ้าวไม่ตอนนี้ไม่ระบุชื่อแล้วกันรัฐมนตรีของไทยมีแต่ ประวัติการทำงาน ประวัติการทำงานคืออะไรอดีตเคยเป็นผอ.นั่นที่ปรึกษานี่ประธานนู่นอ่าประธานนี่อ่านั่นอะไรก็ว่าไปเยอะแยะมากมายแต่ ไม่มีประวัติผลงาน ผลงานเคยทำอะไรโอ้โห เอาละเอาว่าตั้งแต่รักษาการรัฐนายกรัฐมนตรีเลยแล้วกันนะ ถามลงมาไล่ลงมาเลยแล้วกันว่ามีแต่ประวัติการทำงานเคยอยู่พรรคนั่นเคยเป็นสสนี่กี่สมงกี่สมัย ถามหาผลงาน เงียบเดี๋ยวทำให้หงุดหงิดนะอืมอ่ะ มาที่สภาบ้างนะครับอ่าสภาใช้เวลาถึงสองชั่วโมงอืมในในสองชั่วโมงในการ พูดคุยถึงกฎหมาย Entertainment Complex สุดท้ายอภิปรายดุเดือดโอ้โหว่ารัฐบาลอย่างเดียวรัฐบาลเลย ฝ่ายค้านเลยสั่งเช็คสั่งเช็คที่จริงแล้ว วัตถุประสงค์ของฝ่ายค้านต้องการให้ยกเลิกนะถ้ารัฐบาลไม่มาเนี่ยนะถ้ารัฐบาลสสฝ่ายรัฐบาลไม่มาของของเมื่อวันที่เก้าเนี่ยฮะรับรองอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม ตกไปเลยนะ ตกไปเลยนะกฎหมายกฎหมายฉบับจะโหวตให้ตกไปเลยนะไม่รับมาอีกแล้วนะกฎหมาย Entertainment Complex โชคดีแต่ประธานสภาปิดทันเมื่อประธานสภาปิดทันก็จะทำให้กฎหมายฉบับนี้ยังคงอยู่แต่จะคุยในสมัยนี้ไม่ได้ต้องคุยในสมัยหน้าในในในสมัยหน้าก็ยืดอายุออกไปได้อีกหนึ่งปีอย่างน้อยหนึ่งหนึ่งสมัยหนึ่งสมัยแล้วกันอ่าหนึ่งสมัยการประชุมแล้วกันอ่าเนี่ย ก็คอยดูต่อไปนะครับว่า Entertainment Complex จะดุเดือดแค่ไหนตอนนี้ตั้งป้อมกันหมดแล้วนะครับว่าไม่ทางฝ่ายค้านไม่เอาอ่าส่วนฝ่ายรัฐบาลเอาก็เลยไอ้ที่ว่าเสียงปริ่มน้ำปริ่มน้ำก็เสียงปริ่มน้ำเพื่อมาโหวตมาพูดมาคุยเรื่อง Entertainment Complex เนี่ยแหละครับและยังมีกฎหมายอื่นอีกที่รอจ่อๆอยู่ไม่ว่าจะกฎหมายนิรโทษกรรมนะและความคิดเห็นว่าจะโหวตแล้วแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่โอ้ยอีกเยอะ แล้วยังไม่พอเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดินด้วยนะถ้างบประมาณปีอ่าหกเก้าเนี่ยมาไม่ครบปริ่มเพราะห่างกันแค่สิบคนเนี่ยไปสะดุดแข้งสุดขาเนี่ยเห็นว่ารัฐมนตรีสุชาติตันเจริญซึ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยลาออกแล้วนะลาออกปาร์ตี้ลิสต์นะเพราะท่านไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนาะแกก็เลยให้ขยับขึ้นมาให้ขยับ ให้ขยับตำแหน่งของสสปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะเพื่อจะมีเสียงโหวตในสภาไงไม่งั้นนะเสียงไม่ครบเลยยุ่งเลยเสียงไม่ครบลำบากใจลำบากใจเลยอ้าวค่อยดูกลยุทธ์ต่อไปว่ายังไง ส่วนข่าวข่าวด้านการเมืองอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่ายังไงบอกว่าคดีฮั้วเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้ฟ้องร้องกันอย่างง่ายๆอย่างนั้นอ่าเพื่อนๆก็ถามมาในไลน์ผมเหมือนกันนะป๋าแหงมจะ เป็นสวแล้วเหรอเพราะเขาจะล้มแล้วโอ้โห มันอีกหลายขั้นตอนนะขั้นตอนเยอะมากเลยครับอ่ะกกต.ออกมาชี้แจงมันมีอีกหลายขั้นตอนนะครับนะถึงสี่ขั้นตอนจะต้องคุยต้องประชุมส่งนั่นส่งนี่ <laughs> ที่เขาว่าแหละหมดสมัยหมดสมัยการประชุมพอดี แต่หมดสมัยการประชุมเนี่ยเตือนเพื่อนสวไว้ก่อนนะอาจจะทำงานฟรีก็ได้นะเก็บเงินไม่หน่อยเข้าใจไหมเกิดเขาเรียกเงินคืนด้วยเนี่ย รับรองขายบ้านขายรถเลยนะฉะนั้นถ้าเขาเรียกเงินคืนเมื่อไหร่ก็ก็ขอให้มีเงินมาใช้หนี้เขาเด้อเออทำงานฟรีนะไม่กินข้าวกินปลาฟรีนะเรียกเงินเดือนคือฟรีนะสี่ขั้นตอนนะครับนะที่คณะกรรมการการการเลือกตั้งบอกว่าจะต้องจะต้อง ทำให้ครบขั้นตอนนี้จึงถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งคือกกต.ชุดใหญ่นะ ขั้นตอนนี้ถึงชุดใหญ่ ซึ่งขอความร่วมมือสื่อมวลชนและผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ก่อนจะเผยแพร่ข้อเท็จจริงก็สอบถามกกต.ก่อนผมก็ทำแม่งทำแม่งอ่ะทุกคนเวลาโทรมาถามผมเรื่องนี้ผมเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนเป็นไปไม่ได้ก็ตรงอย่างที่ผมว่านะครับเอาว่ามาดูข่าวฟังข่าวป๋าแหงมนะสบายใจกว่าแล้วจะรู้ว่าข้อจริงมากกว่าข้อเท็จอยู่ตรงนี้อ่าข้อจริงเท็จอะไรเงี้ย ไปที่ สถานการณ์ชายแดนหน่อยนะครับไปที่สถานการณ์ชายแดนหน่อยนะครับ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านบอกว่ายังไง จุดยืนของไทยยังคงเหมือนเดิมก็คือรักษาอธิปไตยของชาติอยากให้พูดคุยกันแบบทวิภาคี ซึ่งในเรื่องนี้นะครับผมก็เขียนไว้ใน บรรยายในสัปดาห์ที่แล้วแล้วใครดูป๋าแหงมปูนปูนก็จะรู้เลยว่าเขียนไว้ตั้งยี่สิบสองข้อนะครับใครไม่เข้าใจปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาไปดูยี่สิบสองข้อของป๋าแหงมได้นะครับติดตามหาอ่านเองหาเปิดฟังเอง ส่วนสถานการณ์ทางพม่าเป็นยังไงครับสถานการณ์การการพม่าเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ นะครับก็ได้บุกถล่มทำให้ฐานทัพ ฐานของพม่านะครับที่ฐานอุกฤทะจังหวัดเมียวดีต้องหนีอพยพเข้ามาในประเทศไทยกว่าร้อยคนฐานพม่ามาอยู่ไทยร้อยกว่าคนแล้วนะครับสำหรับวันนี้บายบายปูนปูน
ฟังโลกสีน้ำเงินกับป๋าแหงมที่นี่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้านะครับเจ้านายปูนปูน